รอมานาน บอย แอน ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่แฟนคลับปลื้มสุดๆ สำหรับคู่ของบอยศิริชัยหัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อยกับแอนอรดีหมอลำสาวสุดสวย มีแฟนคลับติดตามเยอะมากจริงๆค่ะ โดยมักจะมีความน่ารักของทั้งคู่ออกมาฝากแฟนคลับเสมอ แถมคู่นี้เขาก็ยังขยันทำมาหากินกันมากๆอีกด้วยค่ะ คิวงานแต่ละเดือนคือแน่นมาก เดินสายร้องเพลงกันแทบทุกวันเลย แล้วล่าสุดวันนี้ สี่ มกราคม บอย แอน ก็มีข่าวดีครั้งใหญ่มาฝากแฟนคลับ นั่นก็คือการควงคู่ไปจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยทางด้านอาร์ตอรรถชัย น้องชายแอน ได้ออกมาโพสต์ข่าวดีในครั้งนี้ โดยอาร์ตโพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่าดีเจนำอาเจกับพี่ไอ้นำเดอร์ร่วมแสดงความยินดีกับบอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย แอนอรดีแฟนเพจ งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลาม คอมเมนต์รัวๆเลยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอ บี มีน้องแล้วค่ะ น้องมาแล้วในเดือนสำคัญของพ่อแม่ค่ะ ยินดีนำเด้อจ้า แสดงความยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ